โอ้คือบ่ สวัสดีและก็ทักทายครับพี่น้องชาว YouTube ครับ รับชมช่องดั้มซิ่งครับสิงห์ทองครับ วันนี้เอา รถเกี่ยวครับมาลองประเดิมงานแรกครับหน้าพี่น้องครับผม นี่ครับ ตู้เพราะว่าคันนี้ซื้อนี่ใหม่นะ แล้วก็ทำปล่องฟางใหม่ครับมัน เดี๋ยวนี้ผมต้องดูรถก่อนว่ารถมันจะผ่านไหม ถ้าไม่ผ่านผมต้องทำใหม่นะ เดี๋ยวพิวมันขับครับตอนนี้ เอาขึ้นปะ มันท่านพ่อมั้ง ขึ้นไป ฮะ เอาค้อนมาตอกนี่นั่นน่ะ เอาค้อนมาตอกค้อนเครื่องแล้วนะ ตอนนี้รถมันติดโหลดหน่อยนึงตอนนี้ ควันเครื่องลงแน่ ควันเครื่องลงแน่ เออ ฮะ บอมันนี่มันหัวเนี่ยมันตอกลงจังหน่อย เนี่ยตอกเนี่ยลงจังหน่อยเนี่ย ถ้ารถมันมีกำลังอยู่หน่อยนึงผมต้องตั้งตัวนั้นใหม่เพราะว่าตัวกาวนาน่ะ เหมือนผมจะตั้งมันมากเกินไปอ่ะเดี๋ยวต้องดูก่อนเวลามันเลี้ยวมันอะไรอ่ะ ก็ตอนนี้พิวมันยังไม่ชิน control นะ เพราะว่าคันนี้ผมตั้ง control ใหม่แล้วก็มัน อันนี้นะแต่ฟางออกนี่โอเคเลยนะ ฟางเฟืองพุ่งปกติเลยดีแล้วเพราะว่าผมเสริมใบตบใหม่ทำเสริมใบตบขึ้นใหม่นะ แล้วก็สับเครื่องตัวนี้มาใส่ตอนนี้ผมฟังเสียงอ่ะฟังเสียงรถเกี่ยวตอนนี้อยู่ด้านท้ายเนี่ย ก็คือเสียงนี่ ลื่นดีแล้วภาษาอีสานเนี่ยคือว่ามันมอนพี่น้อง มันมอนครับรถมันมอนแล้วตอนนี้นะครับ มันมอน เนี่ยเห็นมั้ย เนี่ยรถมันติดโหลดหน่อยนึงอ่ะ หน้าเงียบมากนะ เนี่ยดาวใหม่โอ้ดาวใหม่เกี่ยวดีครับ ดาวใหม่เกี่ยวดี ดาวใหม่เกี่ยวดีเลย ตำ เฮ้ยแกมาที่มีหญ้าเด้อ ขันเจียวตำมาที่มีหญ้าไปน้ำเด้อหญ้าสิไหล ขันเจียวตำ แล้วไทยได้ อันเอาเฟี้ยง เดี๋ยวผมจะลองขึ้นขับดู ครับ ผมก็จูนเรียบร้อยแล้วนะ เรียบร้อยแล้ว ไม่โหลดเหมือนก่อนแล้วนะครับผมทำเรียบร้อยแล้ว คือ ผมเข้าไปตั้งกำมนาใหม่ครับเข้าไปตั้งจุดกำมนาใหม่ เพราะว่ารถมันไม่ถีบ ก็คือคำว่ามันไม่ถีบก็คือ เครื่องมันไม่ส่งครับ เครื่องมันไม่ส่งกำลังอัดเข้าไปอีก ผมก็เลยตั้งใหม่ครับ ตั้งมั่วๆได้เสยอ่ะ เนี่ยนิ่มมากเลยคันนี้เห็นไหม นิ่มแบบลื่นหูอ่ะเสียงตู้เสียงพัดลมอะไรมันลื่นหูหมดเลย เนี่ย ฟางก็ลงร่องกลางนี้นะ คันนี้มันเป็นประมาณแบบว่า มันเป็นตู้ที่เขาแต่งมาครับ ตู้ที่เขาแต่งมามันเลยดันเข้าล้มได้หน่อยนึงมันไม่ใช่เดิมๆบริษัท เนี่ย เป็นไง เนี่ยฟางพุ่งออก ตู้ไม่หนักนะ เอาง่ายๆถ้าตู้หนักอ่ะรถมันจะควันเลยนะ รถมันจะควันเลยเวลาเราเกี่ยวข้าวเข้าไปหนักๆอ่ะเนี่ยเห็นไหม ดูเลยครับดูเลย เนี่ย เจ้าของเดิมที่เขาขายมาก่อนอ่ะเขาก็ดูแลดีเหมือนกันนะ แล้วมันพอมาอยู่กับผมทีนี้มัน ก็เลยคล่องเลยครับรถคันนี้ นี่แหละ ก็พี่ว่าจะขายนะทีแรกว่าจะขาย ก็คิดไปคิดเอ้าเราเลิกลูกนั้นไม่หมุน เดี๋ยวกลับบ้านเขาไปทำคิดไปคิดมาก็เลยไม่ขายครับเนี่ยเห็นไหมถ้ามีคนขับผมก็ไม่ขายนะ เนี่ย ดูเลย เห็นไหม ฟังเสียงครับฟังเสียงเครื่องแค่195นะ ไม่ใช่260 250อะไรนะเครื่อง195นะ เนี่ยดูเลยครับฟังเสียงเลย ไปเรื่อยๆเนิบๆครับ รถมันได้อยู่แล้ว โอเคครับไปเจอกันใหม่ครับ คลิปนี้ก็เพียงแค่นี้ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ